แน่นอนครับต่อไปนี้คือสคริปต์ YouTube รีวิวรถไฮเปอร์คาร์สุดพิเศษ 2026 Pagani Utopia ความยาวประมาณ 1,600 คำครอบคลุมครบถ้วนทั้งดีไซน์ภายนอกภายในเทคโนโลยีสมรรถนะและราคาจำหน่ายโดยไม่มีหัวข้อไม่มีฉากและไม่มีชื่อช่องใช้ได้ทันทีสำหรับบันทึกเสียงลงวิดีโอ วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปพบกับหนึ่งในไฮเปอร์คาร์ที่ถือกำเนิดขึ้นจากความหลงใหลในศิลปะ วิศวกรรมและความเร็วระดับโลกรถคันนี้ไม่ใช่แค่เครื่องยนต์ทรงพลัง แต่มันคือผลงานศิลป์ที่ถูกสร้างขึ้นด้วยมือ ทุกชิ้นส่วนถูกออกแบบอย่างพิถีพิถันด้วยความเชื่อว่า ความสมบูรณ์แบบไม่มีจุดสิ้นสุด นี่คือ Pagani Utopia รุ่นปี 2026 รถที่แทบไม่มีคำใดจะอธิบายได้ครบถ้วน นอกจากคำว่า เหนือมนุษย์ Pagani Utopia เป็นเจเนอเรชันที่ 3 ของไฮเปอร์คาร์จากแบรนด์ปากานีต่อจากซอนด้าและฮวยราแต่ครั้งนี้ยูโทเปียไม่ได้แค่อัปเกรดเครื่องยนต์หรือเปลี่ยนรูปทรง มันถูกสร้างขึ้นใหม่ทั้งคันจากแนวคิดของโฮราซิโอ ปากานีเองที่ต้องการรวม ความเรียบง่ายพลังและศิลปะ เข้าไว้ด้วยกันในรถหนึ่งคันและเขาก็ทำสำเร็จ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกยูโทเปียใช้โครงสร้างตัวถังแบบคาร์โบไทเทเนียมโมโนโกกซึ่งเป็นวัสดุเฉพาะของปากานีที่รวมคาร์บอนไฟเบอร์เข้ากับไทเทเนียมเพื่อให้ได้ความแข็งแรงระดับอากาศยาน แต่ยังคงน้ำหนักเบาอย่างเหลือเชื่อ ตัวถังภายนอกทั้งหมดผลิตจากคาร์บอนไฟเบอร์เปลือย หรือเลือกสีพิเศษได้มากกว่า 20 แบบ เส้นสายของยูโทเปียนั้นไม่ใช่แค่การออกแบบเพื่อความสวยงาม แต่มันถูกสร้างขึ้นบนหลักอากาศพลศาสตร์ที่ซับซ้อน ทุกช่องอากาศทุกรูระบายลมทุกแนวโค้งบนตัวถังล้วนมีหน้าที่โดยตรงแต่ในขณะเดียวกันก็แฝงความคลาสสิกในสไตล์รถยุค 50S และ 60S เหมือนดูนาฬิกาปาเต็กฟิลิปที่มีลวดลายกลไกซ่อนอยู่ในตัว ไฟหน้าเป็นแบบ LED ทรงกลม 4 ดวงพร้อมวงแหวน Daytime Running Light เอกลักษณ์ปากานีกันชนหน้าแบบลอยตัวกับ splitter คาร์บอนไฟเบอร์ช่วยรีดลมใต้ท้องรถเป็นแผ่นเรียบพร้อม diffuser ขนาดใหญ่ ประตูเป็นแบบ gullwing เปิดขึ้นเหมือนปีกนกซึ่งไม่ใช่แค่ความอลังการแต่ยังช่วยให้เข้าออกง่ายแม้พื้นที่แคบ ขอบล้อขนาด 21 นิ้วด้านหน้าและ 22 นิ้วด้านหลังผลิตจากอลูมิเนียมน้ำหนักเบาสวมยางพิเรลลี่ P0 Corsa ยางสมรรถนะสูงพิเศษสำหรับสนามแข่งโดยเฉพาะ ท่อไอเสียไทเทเนียม 4 ท่อแบบทรงสี่เหลี่ยมผสมวงกลมติดตั้งกลางท้ายรถพร้อมเสียงคำรามที่บรรยายไม่ได้ด้วยคำพูด มันคือเสียงของเครื่องยนต์ V12 ที่ถูกปรับจูนมาเพื่อคนที่รู้ฟัง เมื่อเปิดประตูเข้ามาในห้องโดยสาร Pagani Utopia คุณจะสัมผัสได้ถึงความหรูหราในแบบที่หาไม่ได้จากรถยนต์ทั่วไป ทั้งหมดผลิตด้วยมือจากช่างฝีมืออิตาเลียนระดับสูง แดชบอร์ดหุ้มหนังแท้เย็บด้วยมือ วัสดุตกแต่งภายในใช้อลูมิเนียมแกะสลักด้วย CNC ทุกชิ้นส่วนของเกียร์เป็นแบบ Open Gate เห็นกลไกชัดเจนราวกับเป็นเครื่องประดับชิ้นหนึ่ง เบาะนั่งหุ้มหนังนาป้าแท้ปอรับมือแบบคลาสสิก ไม่มีมอเตอร์ไม่มีจอทัชสกรีนใหญ่ไม่มีความซับซ้อน แต่นั่นคือความตั้งใจปากานี่ต้องการให้คนขับ รู้สึกถึงเครื่องยนต์รู้สึกถึงถนนไม่ใช่จ้องหน้าจอ เรือนไมล์อนาล็อกแบบกลไกสไตล์โบราณทำจากโลหะขัดเงาเข็มไมล์เขียนตัวเลขด้วยมือช่องแอร์อลูมิเนียมแบบหมุนได้เสริมความย้อนยุคอย่างมีรสนิยม ไม่มีไฟระยิบไม่มีทัชแพดแต่ทุกอย่างจับต้องได้และรู้สึกจริง มากกว่าดิจิทัล มีแค่จอเล็กๆกลางแดชบอร์ดสำหรับแสดงผลสถานะพื้นฐาน เช่นอุณหภูมิความเร็วรอบ และเกียร์ระบบเสียงติดตั้งได้ตามสั่งโดยลูกค้าเลือกแบรนด์หรือออกแบบร่วมกับปากานี่ได้โดยตรง มาถึงหัวใจสำคัญของ Pagani Utopia นั่นคือเครื่องยนต์ V12 ขนาด 6.0 ลิตรทวินเทอร์โบที่พัฒนาโดย Mercedes AMG โดยเฉพาะสำหรับปากานี่เท่านั้นให้กำลังสูงสุดถึง 864 แรงม้าแรงบิด 1,100 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ธรรมดา 7 สปีดแบบ Xtrac AMT Automated Manual Transmission หรือเลือกเกียร์ธรรมดา 100%ได้สำหรับคนที่ชอบขับแบบบริสุทธิ์ ระบบขับเคลื่อนล้อหลัง RWD พร้อมเฟืองท้าย Limited Slip ให้ความสนุกในการควบคุมรถทั้งคันหนักเพียง 1,280 กิโลกรัมเบากว่ารถซีดานทั่วไปเกือบครึ่งหนึ่ง ทำให้อัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตร ชั่วโมง อยู่ที่ประมาณ 2.8 วินาทีและท็อปสปีดอยู่ที่มากกว่า 350 กิโลเมตร ชั่วโมง ช่วงล่างแบบ double wishbone ทั้งหน้าหลังพร้อมโช้ค Öhlins ปรับระดับได้ 4 ทิศทางระบบเบรกจาก Brembo คาร์บอนเซรามิกขนาด 410 มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์ 6 ลูกสูบด้านหน้าและ 4 ลูกสูบด้านหลังทำให้หยุดรถจากความเร็ว 200 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ในระยะไม่ถึง 150 เมตร ไม่มีระบบช่วยขับอัตโนมัติ ไม่มีระบบเบรกอัตโนมัติ ไม่มี cruise control ไม่มี parking sensor ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพราะลืมใส่แต่เป็นเพราะปากานี่ต้องการให้คุณเป็นคนขับ ด้วยตัวเอง ทุกวินาทีทุกครั้งที่คุณถือพวงมาลัยคันนี้ จะไม่มีสิ่งใดมาคั่นระหว่างคุณกับถนน แต่ระบบความปลอดภัยขั้นพื้นฐานยังมี เช่น Traction Control ABS และ Launch Control ที่ปรับตั้งได้ตามต้องการรวมถึงโหมด Track Mode สำหรับการใช้งานในสนามแข่ง ทุกคันของยูโทเปียสร้างด้วยมือเพียงคันต่อคันโดยลูกค้าสามารถเลือกวัสดุสีสันการเย็บลายโลโก้ หรือแม้แต่สลักชื่อของตัวเองไว้บนคาร์บอนไฟเบอร์ หรือแผ่นอลูมิเนียมในห้องโดยสารได้ ในด้านราคา Pagani Utopia ปี 2026 มีการผลิตจำกัดเพียง 99 คันทั่วโลกราคาพื้นฐานเริ่มต้นที่ประมาณ 2.5 ล้านยูโร หรือประมาณ 100 ล้านบาทไทยยังไม่รวมภาษีนำเข้าและค่าเฉพาะทางสำหรับการปรับแต่ง ซึ่งสามารถพุ่งไปได้ถึง 150-200 ล้านบาทต่อคัน และแน่นอนว่าทุกคัน ขายหมดแล้ว ตั้งแต่ยังไม่เปิดตัวอย่างเป็นทางการ ลูกค้าทั้งหมดเป็นผู้ที่เคยครอบครอง Pagani มาก่อนหรือได้รับการคัดเลือกโดยตรงจากแบรนด์ Pagani Utopia จึงไม่ใช่แค่รถแต่มันคือผลงานศิลปะที่มีล้อเป็นรถที่เกิดจากความรักในความกลไก ความปราณีตและวิศวกรรมระดับเทพใครที่มีโอกาสได้ขับเพียงครั้งเดียว จะเข้าใจว่าทำไมรถคันนี้ถึงถูกยกย่องให้เป็นหนึ่งในไฮเปอร์คาร์ที่บริสุทธิ์ที่สุดของยุค ทั้งหมดนี้คือรีวิวเต็มของ Pagani Utopia ปี 2026 ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบหากคุณหลงใหลในรถหรูระดับงานศิลป์ และอยากสัมผัสความรู้สึกที่รถทั่วไปไม่มีวันให้ได้ คันนี้อาจเป็นตำนานบทใหม่ที่คุณจะไม่มีวันลืม หากคุณต้องการเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษ หรือสคริปต์แบบแบ่งซีนภาพเสียงเพิ่มเติมสำหรับทำวิดีโอคุณภาพสูง ผมสามารถจัดให้ได้ครับแจ้งมาได้เลย